Hi. Hi guys. Hi. Hi. สวัสดีครับ No, it's just my song is about to release, so I'm just gonna come here to just wanna just share with you all, and also my movie is out in Netflix too. ก็สวัสดีครับ ทุกคนก็เดี๋ยวอีก 15 นาทีเพลงผมปล่อยใน YouTube ก็เลยอยากจะมาไลฟ์แบบกับทุกคนนะครับ So the song is gonna be released in 15 minutes, so yeah, so I'm just gonna be here. Hi PP and hi Gemini. Hi guys, how you doing? Yeah, so I think I'm just grab my guitar to play for you. เมื่อวานเพิ่ง Yeah, we are huge support, bro. Thank you, thank you, thank you. เช็ดกล้องหน่อยไหม เมื่อคืนก็ปล่อยไปแล้วครับผมเพลง So the song is released at midnight yesterday in the every platform. So thank you so much for tuning in and just play the song. It just means so much to me. So let me just sing some acoustic versions for you here. But I just
I feel it, I feel on overdrive. I feel it, I feel it, but it die. Better down, your love is alright. Full speed, we ride or we die. I feel it, I feel on overdrive. I feel it, I feel it burning time. Better down, your love is alright. Full speed, we ride or we die. Oh, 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 I feel it, I feel it. Oh, full speed, we ride or we die.
Nice. So 12 minutes. Love you, love you too. And what is that? Thank you, thank you, thank you for the support, guys. Your voice, thank you. So this new song is gonna be pure English song, which gonna be, I think, after Black Tie, this gonna be the second song that I'm gonna do, the pure English song. Is like in terms of the single ในเป็นแบบ single นะครับผม วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมมีเซอร์ไพรส์ครับผมตอนอีก1นาทีเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าเป็นเยี่ยงไรเป็นจังไดนะครับผม Stay with me. Happy to see you. Love France. Love you. Thank you, thank you. ต้องรอดูครับ Miss Kim Era ดีมากมาย Thank you. The last part. วันนี้รอดูกันครับผมใช่อีกประมาณ ผมยาวแล้ว bro ยาวจริง <laughs> ยาวจริง แต่ว่ายาวได้กว่านี้ ครับผม Flying always amazing. Happy New Year to all again ครับผม Happy New Year สำหรับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ดูวิมานหนามรอก่อน ดูรอได้10นาทีจริงๆ แนะนำให้ดูแบบว่ารอรอดูทีเดียวดีกว่านะครับผม Love from Nepal. Thank you. Gemini, please. Do you know I sing See You Again? จะมาให้ซูนคิงที่ฝรั่งเศสอีกไหม <laughs> เดี๋ยวเรารอดูครับ เดี๋ยวรอดูว่าอาจจะไปช่วงไหนครับผม I love you for Colombia. Thank you. ดูแล้วสุดมาก Okay. Alright. Let me just hold on. You are pretty. Love you for German. Thank you. Thank you. Hi.
Hi สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือนางเอก MV ของเรานะครับผมในเพลง Ride or Die.
ฮัลโหล
Hi.
Hi ค่ะ
What are you doing right now?
ตอนนี้เหรอ วันนี้วันพักผ่อน How about you?
อ๋อ Good time ที่เราจะ Surprise Live กันในวันนี้
ใช่
เอาเบคดู MV แล้วเป็นไงบ้างครับ ยังไม่ได้ดูนี่หว่า ดูแค่ trailer
ใช่พี่เจยังไม่ส่งให้ดูเลย
ใช่ครับผมก็คือเป็น MV ที่ MV หนึ่งที่แบบว่า เราได้ทำอะไรที่มันผาดโผนมาก ใช่
เสร็จกี่โมงนะคะ
ประมาณตี 3ครับ ก็คือเกือบไม่เกินตี 3อีกประมาณตี 4ตี 5ประมาณนั้นเลย
ตีสี่ตีห้าใช่
ใช่
แล้วแต่สนุกสนุก
แต่ส นุกสนุกครับผมก็คือแบบว่า คือด้วยแบบเราถ่ายอะไรที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนอ่ะมันก็จะมีความแบบผาดโผนที่บอกไงว่าเดี๋ยวเบคจะเป็นตีลังกาบนมอไซค์แล้วก็เดี๋ยวดื่มช็อกโกแลตร้อนด้วยหัวไหล่มันคือเรื่องจริงนะฮะ ต้องไปรอดูใน MV นะ
อื ม
ใช่
part ไหนคะ
part ไหนต้องลองหาดีๆหาดีมันจะเป็นช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่อยู่บนมอเตอร์ไซค์แน่นอน
ใช่ครับผมก็คือมีฉากแอคชั่นของเบคด้วย
อืม
นะครับใช่
สบาย
เป็นการ
เลยเพราะว่า
ก็เป็นการที่เราพูด ครับผมก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณเบคด้วยที่แบบว่า
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
มาเป็นแบบให้เกียรติเป็นนางเอก MV ใน MV นี้นะครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลที่แบบเป็น English ที่ต่อจาก Black Tie มาคือเหมือนเป็นเพลงแรกแหละเพราะว่าเพลงนั้นคือเหมือนแบบเรา collab กับ Valentino นี่เป็นเพลงแรกจริงๆที่แบบเราแบบ เรียกว่า
เสียงดีมากเก่งมากชอบเสียงมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ก็อีกประมาณ8 นาทีเราจะได้ดูกันแล้วนะครับผม
ใช่
ใช่
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นครับ ผมตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่ปล่อยเพลงมาเลย
อืม
แล้วก็ เบคดูวิมานหนามยังครับ
ดูแล้วค่ะ
ดูใน Netflix หรือว่าดูใน
ดูในโรงไปดูในโรงมาแต่เดี๋ยวว่าจะดู
นี่นะครับผม
Netflix อีกชอบชอบ
เยี่ยมมากเลยก็คือจะต่อกันนะครับในเรื่องในวิมานหนามกับ Ride or Die ก็จะ ต่อกัน
โอ้
ใช่ just kidding just kidding just kidding
like ฮะ
<laughs>
พี่เจฟหนูงงเลยนะ
ก็ล้อเล่นครับผมคือเบคเขาก็จะ ในจริงๆใน MV เนี่ยก็คือเราวาง ไว้เลยตั้งแต่ที่แบบฟังแบบว่าเพลงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเบคเหมาะแบบเป็นคนอื่นไม่ได้เลยแล้วก็
อ๋อขอบคุณคะ
รู้สึก่ว่า แบบเหมือนด้วยความที่ MV มันมีความหลายๆมิติเนาะเหมือนเราถ่ายกันมันก็จะมีแบบมีเรื่องของ
อืม
ไทม์ไลน์ที่เป็นปัจจุบันแล้วก็มีไทม์ไลน์ที่มันเป็นแบบ บอกไม่ได้
ไม่ อ๋อ
มันเป็นแบบความแบบว่า surreal นิดนึงอะไร
yeah
ที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกับ แบบ Space Shuttle Number 8 ที่มันจบ era ไปแล้วนะมันก็จะเป็นแบบเรื่องใหม่
โอ้แต่ storyline ดีมาก
ที่ ครับ ขอบคุณครับเบค มันดีขึ้นเพราะมีเบคไงนี่นี่
โอ้ อืม
อะไรว่า เขาเรียกฉีดยากันไปฉีดยากันมา
อยากดูแล้วว่าอยากดูแล้วว่า
ครับผมเรากำลังจะลงไลฟ์ในอีก1 นาทีเพื่อให้ทุกคนเตรียมตัว
ใช่ เล่นเทรนด์ป่ะคะ
เหมือนจะมีสตูประกาศอยู่นะครับผมก็
มีใช่ไหมโอเค
ว่า จะพูดคุยในแท็กได้แล้วก็
อยาก น้องลงรูปด้วย
นี่เดี๋ยวรอเบคลงรูปด้วยเป็นรูปนั่นแหละช็อกโกแลตร้อนนะครับผมรอดู
<laughs>
ดี
วาดรูปให้หนูด้วยค่ะ
ครับผม แต่ว่าเป็น MV ที่ผาดโผนจริงๆนะครับผมก็ฝากด้วยสำหรับพวกเราสองคนใน Ride or Die
Yes.
ครับผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแน่นอนกับ MV นี้ครับผมเบคฝากอะไรไหมครับ
ได้เลยก็ฝากด้วยนะคะเพลง Ride or Die. Guys, I want to leave this song with you guys because it's such a great song, such a good MV, and you guys all know PJeff's voice is amazing, so don't forget to go watch it now at 7 p.m. Yeah.
Yes, 7 p.m. and 7 p.m. Thailand time. So it's about 5 minutes from now.
<laughs> Yeah.
So I hope you enjoyed it. And if you have anything just like you want to say, just say it in a comment and just say it on the hashtag too. So we're gonna just keep watching. I love the theory. Everybody just like, "Oh, this is the theory. Is this from this and that?"
ละเอียดมากค่ะแต่ละอันที่อ่าน
ครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับผมแล้วก็ขอบคุณเบคอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับผมแล้ว
ไปดูกันค่ะ
เจอกัน ใน MV Ride or Die ครับ บ๊ายบายครับ